ออกัสไตร สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับช่องออกัสสไตล์นะครับ คลิปนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลรายการ Star Power Youth Cup
สวัสดีครับ เรามาชมเกมการแข่งขันกันต่อครับ กับการแข่งขัน STARPOWER YOUTH Cup
2024
2024 ครับในคู่นี้นี่เป็น
เป็นการพบกันระหว่างท่าขี้เหล็กอะคาเดมี่พบกับเชียงรายอะคาเดมี่นะครับ
คู่ที่พิเศษเหมือนกันนะครับ ทีมท่าขี้เหล็กครับ จากจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศพม่าครับในชุดแข่งสีขาวครับ พบกับ ทีม เชียงรายสเตเดียมครับของโค้ชตู้นิรุตสีทองครับ
ไปรับชมกันเล ย
เชียงรายสเตเดียมพบกับท่าขี้เหล็กครับ ประเทศไทยพบกับพม่าครับ ก็ข้ามฝั่งมา โอ้โหล่ารางวัลกันถึงจังหวัดเชียงรายเลยนะครับจากทีมท่าขี้เหล็กอะคาเดมี่ เปิด ตัดเข้ามาไม่ผ่านผู้เล่นของทางเชียงรายอะคาเดมี่ จัดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเฉียบมากครับท่าขี้เหล็กครับ หมายเลข10ครับออกนำไปก่อนแล้ว1-0ครับ ท่าขี้เหล็กครับมาดูนี่จ่ายตัดเข้ามาเบิ้ลลูกนี้ซ้ำครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ ท่าขี้เหล็กออกนำเชียงรายอะคาเดมี่ไปเปิดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเช่นเดียวกันครับเรียบร้อยครับโอ้โห ผู้เล่นหมายเลข10 อะไรอ่ะ11หรือเปล่าเลยครับ นำได้ไม่นานครับ เอาแล้วครับตีเสมอได้เร็วทันควันครับเชียงรายอะคาเดมี่ พบกับท่าขี้เหล็กจากพม่าครับ เปิดเข้ามา1-1ครับโอ้โหยังไม่ถึง2นาทีเลยนะในครึ่งเวลาแรก หมายเลข7ครับกัปตันทีมของท่าขี้เหล็กท่าขี้เหล็กเจอเชียงราย ตัดเข้ามากระชากไปทางขวาหมายเลข9มองเพื่อนแล้ว จ่ายขึ้นหมายเลข7ครับ เปิดตัดเข้ามาเปิ้ลลูกนี้โอ้โหไม่โดนครับโอ้ยัง เกือบได้ประตูที่2ครับเอาเลยครับ เจอผู้เล่นหญิงของทางเชียงรายซัดลูกนี้โอ้โหโดนบล็อกออกไปครับ โอ้โหเชียงรายเจอกับท่าขี้เหล็กครับประเทศไทยเจอกับพม่าครับ ฟุตบอลของเราไม่จำกัดจริงๆครับประเทศเพื่อนบ้านของเราก็มาร่วมแข่งขันด้วยครับ เปิดเข้ามามงสกัดออกมาครับท่าขี้เหล็ก เอาเข้าเอาเชียงรายซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับผู้เล่นหมายเลข17ครับผู้หญิงของทางเชียงรายสเตเดียม เชียงรายอะคาเดมี่เนี่ย ของทางโค้ชตุ๊นิรุตศรีทองครับ ท่าขี้เหล็กหมายเลข9ของบอลไว้จ่ายตัดเข้ามาให้หมายเลข7ครับ ต่อไปเบิ้ลมาให้หมายเลข17ของเชียงรายอะคาเดมี่ เชียงรายอะคาเดมี่ล็อกบอลอยู่ที่ท่าขี้เหล็กกระดกลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ เป็นลูกตั้งเตะจาก เขตประตูครับของทางเชียงรายอะคาเดมี่ เชียงรายอะคาเดมี่ ต่อบอลขึ้นมา โดนแย่งได้หรือเปล่าลูกนี้โอ้โหแย่งมาได้ครับแต่ตามไปเอาบอลมาได้เคลียร์ออกมาก่อนครับ เชียงรายอะคาเดมี่พบท่าขี้เหล็กเอาแล้วครับหลุดเข้าไปแย่งกระชากไปทางซ้ายซัดด้วยซ้ายโอ้โหยังเข้ามือผู้รักษาประตู super save ไปได้ครับ ทางทีมของมาม่าครับท่าขี้เหล็กอะคาเดมี่ เปิดเข้ามาครับท่าขี้เหล็ก หมายเลข9ทางขวามีเติมครับหายหมายเลข7ครับกัปตันทีมหลุดเข้าไปลองซัดด้วยขวาไม่ตรงกรอบครับบอลหลุดออกหลังไป โอ้โหมันกันเลยครับคู่นี้ครับ เชียงรายอะคาเดมี่จากจังหวัดเชียงรายครับและก็ท่าขี้เหล็กอะคาเดมี่จาก จังหวัดท่าขี้เหล็กครับประเทศเมียนมา ยกยาวขึ้นมาถึงมือผู้รักษาประตูของท่าขี้เหล็ก ออกบอลเร็วทันทีครับ ไอ้กันมาเอาโดนตัดไม่ได้โดยผู้เล่นของทางเชียงรายอะคาเดมี่ หมายเลข17ผู้หญิงครับ ลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับยังได้ครับลุกขึ้นมาเล่นได้ต่อครับผู้หญิงแข็งแกร่งครับ จ่ายตัดเข้าไปออกตรงกลาง โดนแย่งบอลไปบอลเป็นของท่าขี้เหล็ก ท่าขี้เหล็กท่าขี้เหล็กโดนปั๊มลูกนี้เชียงรายแย่งมาได้เชียงรายตัดเข้ามาตรงกลาง ตัดออกไปทางขวาอีกรอบหนึ่งเชียงรายล็อกขึ้นไปโดนท่าขี้เหล็กยังไม่ออกครับแย่งบอลมาได้ ท่าขี้เหล็กเปิดออกไปจ่ายตัดมาตรงกลางโอ้โหเล่นชิ่ง ลูกนี้ยังไม่ถึงครับบอลหลุดไปด้านหลังบล็อกลูกนี้หลุดออกด้านข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของทางท่าขี้เหล็ก จากประเทศเมียนมาครับอะคาเดมี่น้องๆรุ่นอายุไม่เกิน10 ปี กับการแข่งขัน STARPOWER YOUTH CUP 2024 ครับณสนามฟุตบอลยาเดียบสตาร์เพาเวอร์เชียงรายมาดูจังหวะนี้ซัดลูกนี้ โอ้โหไม่เข้านะครับบอลหลุดออกไปครับเป็นลูกตั้งเตะ ยังไม่ได้ประตูที่2ครับนี่มาดูจังหวะนี้ครับของเชียงราย อะคาเดมี่ครับ พลิกยิงครับหมายเลข28นะครับบอลมันเฉียดเสาออกไปนิดเดียวเอาแล้วครับกลับมาดู จังหวะนี้โอ้โหบอลจังหวะเร็วเนี่ย ผู้บรรยายพากไม่ทันกันเลยทีเดียวเอาแล้วครับหลุดไปหรือเปล่ายังไม่ได้ครับ ยังได้ซัดลูกนี้ เอาลูกผู้รักษาประตูรับพลาดเองครับ โอ้โห ท่าขี้เหล็กอะคาเดมี่ครับผู้รักษาประตูรับบอลพลาดเองครับนี่มาดูในจังหวะนี่เปิดลุ้นของหมายเลข21ครับ หมายเลข28กักไปเนี่ยบอลเนี่ยจังหวะเนี่ยครับลองยิงนะครับเนี่ยลองยิงดูแล้วเปิดฉลับผู้เล่นหมายเลข5ของทางท่าขี้เหล็กครับ ผู้รักษาประตูรับพลาดนะครับเอาแล้วครับเชียงรายนำ2-1ครับ มาดูเกมกันต่อครับ เชียงรายออกนำแล้ว2-1ครับนำท่าขี้เหล็กลูกเตะมุมมาออกมาเอาแล้วครับโต้กันต่อ เชียงรายเบิ้ลมาหน้าไม้เลข28จับพลิกลูกนี้โดนแย่งบอลจากทางด้านหลังเป็นบอลของทางเชียงราย เชียงรายจ่ายออกไปทางด้านขวา จะจ่ายให้เพื่อนด้านหน้าไม่ถึงครับติดจ่ายตัดตรงกลางท่าขี้เหล็กดักไม่ได้โอ้โหลูกนี้แรงเกินไปเข้ามือผู้รักษาประตูของเชียงรายอะคาเดมี่ โอ้โหสุดมันครับ อะคาเดมี่2ประเทศ เชียงรายอะคาเดมี่จากประเทศไทยครับจังหวัดเชียงราย และท่าขี้เหล็กอะคาเดมี่ครับจากจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา น้องๆรุ่นอายุไม่เกิน10 ปีครับณสนามสตาร์เพาเวอร์ จังหวัดเชียงรายครับประเทศไทย STARPOWER YOUTH CUP 2024 ครับ มีทีมอะคาเดมี่จากพื้นบ้านครับมาโชว์ฝีเท้าข้ามประเทศกันเลยทีเดียวครับพร้อมแฟนคลับอีกมากมายครับ มาให้กำลังใจด้านข้างสนามครับ ออกมาเชียงรายอะคาเดมี่หมายเลข17ผู้หญิงครับโอ้โหร่าง ใหญ่ครับไม่แพ้ผู้ชายเลยทีเดียวครับความแข็งแกร่งสเต็ปบอลเอาเลยครับเชียงรายอะคาเดมี่ ล็อกไปผ่านได้ไหมโดนขวางลูกนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ ได้ฟาวล์ครับลูกฟรีคิกของเชียงรายอะคาเดมี่ครับมาดู การแข่งขันตรงนี้นะครับเป็นการแข่งขันสาย A ครับโดยจะมีเชียงรายอะคาเดมี่ทีม A เชียงรายอะคาเดมี่ทีม B แล้วก็ท่าขี้เหล็ก football อะคาเดมี่ครับและตอนนี้จะเป็นเชียงรายอะคาเดมี่ทีม A นะครับที่ทำการแข่งขันอยู่ตอนนี้นะครับ เชียงรายอะคาเดมี่ทีม A ยิงไปโอ้โหเรียบร้อยครับเข้าไปแล้วครับ3-1ครับกับลูกยิงฟรีคิกสุดสวยครับกับผู้เล่นหมายเลข11ของทาง เชียงรายอะคาเดมี่ครับนำห่างไปแล้วครับ ดูครับลูกนี้ปั่นโค้งๆเรียบร้อยครับเสียบเสาเข้าไปครับ3-1ท่าขี้เหล็กต้องตั้งเกมมาต่อครับยังมี2ครึ่งเวลาครับตอนนี้ยังครึ่งเวลาแรก3-1ครับเชียงรายนำท่าขี้เหล็ก ลูกเตะมุมครับ ท่าขี้เหล็กจากประเทศเมียนมา ท่าขี้เหล็กยกเข้ามาลูกนี้บอลหลุดออกด้านหลังไปครับ หลุดตั้งเตะจากเส้นประตูของทาง เชียงรายอะคาเดมี่เอครับ เปิดเข้ามา บอลหลุดออกด้านหลังครับ เป็นลูกตั้งเตะจากเส้นประตู เปิดเข้ามา ท่าขี้เหล็กล็อกลูกนี้จะให้เพื่อนยังได้ครับต่อบอลกันสวยครับล็อกหลบอีกทียังผ่านไปได้ครับท่าขี้เหล็กโดน สกัดลูกนี้บอลยังไม่ออกตามไม่เอาเตะทิ้งไปก่อนครับเพื่อความชัวร์ครับผู้เล่นหมายเลข11ของทางเชียงรายอะคาเดมี่ดีเบ ท่าขี้เหล็กหลุดเข้าไปถึงเส้นหลัง ยังบล็อกมาได้โดนแย่งไปครับเคลียร์ชิงออกมาก่อน จะให้ศูนย์หน้าไม่ถึงเอาแล้วครับเชียงรายได้หรือเปล่าเชียงรายล็อกโดนแย่งไปโดยท่าขี้เหล็กท่าขี้เหล็กล็อกลูกนี้ สกัดเคลียร์ออกไปก่อนครับเชียงรายอะคาเดมี่ยังทันครับ ผู้เล่นหมายเลข5ของท่าขี้เหล็ก ท่าขี้เหล็กออกมา ทางขวาเอาจ่ายแบบนี้โดนตัดที่ครับหมายเลข6จิ้มลูกนี้เข้าทางจิ้มอีกรอบ super save ครับโอ้โหยังไม่ได้ประตูที่4ครับเชียงรายอะคาเดมี่เอครับ ยังสกอร์เดิมครับ3-1ครับเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกอยู่ครับ สตาร์เพาเวอร์ Youth Cup 2024ครับรุ่นอายุไม่เกิน10 ปีครับ ไปลูกนี้ตัดเข้ามาโอ้โหไม่มีใครครับโอ้โหยังไม่ได้ประตูที่2ครับสำหรับท่าขี้เหล็ก โอ้โหบอลมันผ่านหน้าประตูไปเฉยเลย เกมบุกกันต่อครับเชียงรายอะคาเดมี่ดีเมหมายเลข28 28จะล็อกครับไม่ผ่านหมายเลข5เคลียร์ชิงออกมาหมายเลข17ของเชียงรายดักบอลไม่ได้จ่ายมาทางซ้ายหมายเลข6เบิ้ลลูกนี้โอ้โหมันแรงเกินไปบอลหลุดออกด้านหลังครับ ทีมจากประเทศเมียนมาครับท่าขี้เหล็กอะคาเดมี่ เล่นสั้นมา โอ้โห จ่ายมาไม่ดีเท่าไหร่ครับเพื่อนแกเอาล็อกมาได้ครับสวยครับ จ่ายตัดเข้าไปโดนสกัดออกด้านข้างยังเป็นลูกทุ่มของท่าขี้เหล็ก ท่าขี้เหล็กทุ่มเคาะให้มาให้เบอร์9ครับ หมายเลข9ของท่าขี้เหล็กโดนเบียดลูกนี้จ่ายคืนตั้งเกมกันใหม่จ่ายตัดไปตรงกลาง ทางขวามีจ่ายออกมาอาชาไปครับหมายเลข7กัปตันทีมเบียดกับหมายเลข6ของทางเชียงรายอะคาเดมี่ยังแย่งบอลมาได้ครับหมายเลข7จ่ายตัดเข้ามาไม่ผ่านหมายเลข11ครับเคลียร์ทิ้งออกมาก่อน ผู้ตัดสินให้สัญญาณหมดเวลาเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเชียงรายอะคาเดมี่ทีมเอครับออกนำท่าขี้เหล็กผู้รักษาประตูของทางท่าขี้เหล็ก ท่าขี้เหล็ก ออกมาโดนแย่งไปได้ครับ ซัดลูกนี้ก็ยัง super save ครับซ้ำอีกครั้ง super save ครั้งที่2ครับเคลียร์ทิ้งออกมา โอ้โหเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับโอ้โหโดนยิงซ้ำ2รอบนะครับ หลุดออกด้านข้างลูกทุ่มของทางเชียงรายอะคาเดมี่ทีมเอ เดินออกมาโดนเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับโดยกัปตันทีมของทางท่าขี้เหล็กอะคาเดมี่วิ่งเบียดเข้าไป ยังได้ครับบอลยังไม่ออกครับกระชากไปตรงเส้นตัดเข้ามาโอ้โหไม่มีตัวเติมครับ ตัวเข้าฮอตไม่มีครับท่าขี้เหล็กอะคาเดมี่ครับยังไม่ได้ประตูที่2ครับ ทุ่มมาเล่นเร็วทันทีครับเชียงรายอะคาเดมี่ครับยังไม่พอครับกับ3ลูกที่ได้ครับ ดูเด็กผู้หญิงคนนี้ดีๆครับอนาคตไกลเพิ่ง10นะครับถ้าถึง12ปีนี่เก่งแน่ๆครับโอ้โหแน่นอนครับ รูปร่างนะครับได้เลยนะครับอนาคตอาจจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยหญิงเลยก็ได้นะครับ จากการปั้นของโค้ชนิรุตศรีทองครับ โค้ชตุ๊ครับวันนี้มาคุมสนามเองเลยนะครับ มาคุมการเล่นของน้องๆอะคาเดมี่ ของท่านเองเลยทีเดียวนะครับวันนี้ปะทะกับ ทางท่าขี้เหล็กอะคาเดมี่นะ จากประเทศเมียนมาครับตอนนี้นำไปแล้ว3-1ครับ อยู่ตั้งเตะจากเส้นประตูของทาง ท่าขี้เหล็กอะคาเดมี่ครับ การแข่งขัน STARPOWER YOUTH CUP 2024 ครับ สนับสนุนโดยบริษัททวียนต์มาร์เก็ตติ้งครับสิงห์และมาสดามาดูจังหวะนี้ก่อน ซัดเข้าไปยังติดบล็อก เชียงรายอะคาเดมี่เคลียร์ทิ้งออกมา จ่ายตัดอีกทีก็ไม่ผ่านผู้เล่นของทางท่าขี้เหล็กครับจะเคลียร์ออกไปโอ้โหโดน ลูกนี้คลึงหมายเลข28เชียงรายอะคาเดมี่กระชากกลับเข้ามาจ่ายมาทางขวาลูกนี้มันย้อนหลังออกข้างไปครับ อีกครับดีๆครับขอบคุณบริษัททวียนต์มาร์เก็ตติ้งครับ สิงห์และมาสดา สิงห์ปาร์คเชียงรายโตชิบ้า ชาร์ป อาลีนะครับแล้วก็สนามฟุตบอลหญ้าเทียมสตาร์เพาเวอร์จังหวัดเชียงรายครับ และที่ท่านชมอยู่ตรงนี้ครับเป็นการแข่งขัน STARPOWER YOUTH CUP 2024 ครับครั้งที่ 1 ณ สนามฟุตบอลหญ้าเทียม สตาร์เพาเวอร์จังหวัดเชียงรายครับเป็นคู่แข่งขันในรุ่นอายุไม่เกิน 10 ปีครับระหว่าง ทีมเชียงรายอะคาเดมี่ทีม A ครับพบกับทีมท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาครับ ทางเชียงรายนำไปแล้ว3-1ครับตอนนี้เป็นเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ บอลออกมาข้างหลัง เชียงรายอะคาเดมี่มองเพื่อนครับเปิดยาวขึ้นไปให้หมายเลข28ทางขวามีเติมครับ หมายเลข17มีเติมที่8ล็อกบอลไว้ได้หมายเลข18โอ้โหจะพาไปเองครับไม่ผ่านหมายเลข6เข้ามา17กระดกเข้าไปให้หมายเลข17โอ้โหไม่ทันครับลูกนี้บอลหลุดออกด้านหลังไป เป็นลูกตั้งเตะจากเส้นประตูของทางท่าขี้เหล็กครับจากประเทศเมียนมา ของทางเชียงรายอะคาเดมี่ จะชากออกไปซัดลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านกองหลังครับของทางท่าขี้เหล็กเอาบอลลงลูกนี้สวยครับหมายเลข9เสียบอลให้กับเชียงรายอะคาเดมี่ยกยาวขึ้นไปเข้ามือผู้รักษาประตูครับของทางท่าขี้เหล็กเล่นเร็วทันทีครับ เพื่อหาประตูตีตื้นขึ้นมาก่อนครับท่าขี้เหล็กอะคาเดมี่ ได้ทุ่มครับ ทุ่มออกมาครับกัปตันทีม โดนสกัดออกไปอีก อย่างทุ่มต่อเนื่องครับท่าขี้เหล็ก เบิร์นออกมาไม่มีใครครับติดผู้เล่นของทางเชียงราย อะคาเดมี่เชียงรายอะคาเดมี่กระชากไปทางขวา ตัดเข้ามาไม่มีใครเช่นเดียวกันแต่โดนเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับ เป็นลูกทุ่มครับของทางเชียงรายอะคาเดมี่ทีมเอ ทุ่มเข้าไป ลงลูกนี้เอาแล้วครับลูกโต้กลับ ไม่ผ่านโอ้โหกองหลังล่างยักษ์ของทางเชียงรายอะคาเดมี่ครับหมายเลข11เคลียร์หมดเก็บหมดจดเลยครับ ผ่านยากจริงๆครับหมายเลข11ของทางเชียงรายอะคาเดมี่ทีมเอ เปิดยาวขึ้นไป ไม่มีใครครับ จิ้มออกไปทันหรือเปล่าโอ้โหไม่ทันลูกนี้ครับเป็นลูกทุ่มของทางเชียงรายอะคาเดมี่ ลูกตั้งเตะครับ ออกมาทางซ้าย ตัดเข้าไปตรงกลางครับจ่ายขึ้นมา หมายเลข8ของท่าขี้เหล็กจะล็อกผ่านได้หรือเปล่ายังได้ครับจ่ายทะลุช่องให้หมายเลข9ทันหรือเปล่ายังทันครับ หยุดบอลไว้จ่ายตัดเข้ามาตรงกลางโอ้โห เพื่อนจับไม่เคยดีครับจังหวะนี้มงโอ้โหผู้รักษาประตู ขวาไม่ได้ครับผู้รักษาประตูของทางเชียงรายอะคาเดมี่ดีเบ เล่นเร็วยาวขึ้นไป กระดกมาลูกนี้ ปั๊มบอลบอลยังไม่ออกครับ ตัดเข้ามาตรงกลางอีกรอบครับกัปตันทีมจ่ายเข้ามาไม่ดีครับโดนแย่งไปได้ โอ้โหเราก็จ่ายให้เขาเหมือนกันครับเชียงรายอะคาเดมี่ หมายเลข9ท่าขี้เหล็กจากประเทศเมียนมาครับ เจอกับหมายเลข11ร่างยักษ์ของทางเชียงรายอะคาเดมี่ครับเบียดออกไป เป็นบอลของเชียงรายอะคาเดมี่ มาแบบนี้ล่ะ คุยกับเขาไม่ได้เลยนะครับภาษาญี่ปุ่น ขอบคุณแฟนคลับครับที่ติดตามจากประเทศญี่ปุ่นครับ <laughs> ใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นนะผมว่าเอาชมเกมกันต่อครับ หมายเลข11จะซัดเองหรือเปล่าหมายเลข11ส่องไกลลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหลองยิงอะลูกนี้ โค้ชตุ๊เนี่ยโวยเลยครับเจ้าตัวยิ้มครับ <laughs> โค้ชผมก็อยากจะยิงบ้างนะบอก ขอได้ดัง เดี๋ยว เป็นรุ่น12 ปีนะ ยิงลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับสุดสวยครับโอ้โหเฉียบมากเลยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ผู้เล่นหมายเลข17ครับมาดูความสวยงามครับผู้หญิงยิงเองซัดเองเสียบไปตุงตาข่ายครับเรียบร้อยออกนำห่างเป็น4-1ครับ ขอบคุณด้วยนะครับแปลให้ตินสู้ๆนะครับอ๋อน้องตินนะครับ โอ้โหผมอยู่ญี่ปุ่นมานานแล้วนะครับตอนนี้จำไม่ได้แล้ว <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่นไม่รู้จริงๆครับขอบคุณสำหรับ ล่ามนะครับที่แปลภาษาให้นะครับ ยกขึ้นมาโดนทุบออกมาทุบทิ้งซัดอีกทีโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหเรียบร้อยครับ ผู้เล่นหมายเลข6จากทีมท่าขี้เหล็กฟุตบอลอะคาเดมี่จากประเทศเมียนมาครับตามตีตื้นมาแล้วครับมาดูจังหวะนี้จากลูกเตะมุมครับ เตะขึ้นมาผู้รักษาประตูทุบออกมาวอลเล่ย้อนกลับเข้าไปเรียบร้อยเลย ผู้ตัดสินให้สัญญาณหมดเวลาการแข่งขันครับเชียงรายอะคาเดมี่ทีม A ครับ เอาชนะท่าขี้เหล็ก ฟุตบอลอะคาเดมี่ครับจากประเทศเมียนมาไป
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
4-2 ครับรุ่นอายุไม่เกิน10
กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย
ปีกับการแข่งขัน STARPOWER YOUTH Cup 2024 ครับเดี๋ยวเราพัก